ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้น่าเห็นใจอ่ะ ถูกแฟนทำร้ายอีกแล้ว
อืม
ถูกคนที่บอกว่าไหนรักเราที่สุดไงไหนบอ
ค่ะ
อืม
กว่ารักเรามากทำไมถึงมามอบความรักให้ด้วยการทำร้ายแบบนี้นะคะ
ครับ
เธอถูกแฟนหนุ่มทำร้ายนับครั้งไม่ถ้วนเลยอ่ะคุณผู้ชมพอขอเลิกก็ถูกขู่ฆ่าปล่อยคลิปลับบ้างแล้วก็บอกว่านี่ ไม่กลัวหรอกนะคุกอ่ะแจ้งความเลยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานให้ตำรวจอ้างไปแบบนั้นอีกนะคะเอาดูเรื่องราวนี้ค่ะ
ใจเย็นพี่พี่พี่ต้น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 ใจเย็นพี่
โดนต่างๆนานาคุณผู้ชมคะนางสาวพิมพ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอเป็นผู้เสียหายนะก็นำคลิปนี้มอบให้กับผู้สื่อข่าวเพราะว่าเธอบอกว่าเธอถูกในต้นเป็นแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่ากันเป็นเจ้าของร้านขายกัญชานะอยู่ย่านอุดมสุขกทมทำร้ายร่างกายนับครั้งไม่ถ้วนบาดเจ็บ บางครั้งหนักสุดถึงขั้นว่าใช้มีดไล่แทงเลยอะแทงต่อหน้าลูกค้าในร้านนั่นแหละ และมีคนกล้าห้ามไหมไม่มีเพราะว่าในต้นเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนและอ้างว่าทำงานให้ตำรวจในพื้นที่ด้วยก็เลยไม่กล้าแจ้งความทีนี้พอหนีออกมาได้เธอบอกว่าไปขออาศัยที่บ้านเพื่อนที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อความปลอดภัยแต่นายต้นยังตามราวีไม่เลิกแชทมาขู่ฆ่าด้วยแล้วก็บอกว่าหนีเดี๋ยวจะปล่อยคลิปลับเลยนะตอนนี้เธอบอกเธอกลัวมากกลัวถึงขั้นที่ว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยอะค่ะอยากจะให้สื่อช่วยนะคะ ผู้เสียหายเธอยังเล่าว่าเธอเองรู้จักกับนายต้นทาง Facebook คบกันมาได้ปีนึงตลอดระยะเวลาที่คบกันเนี่ยนายต้นเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนคอยหาเรื่องเธอตลอดทะเลาะกันน่ะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็หาเรื่องได้อย่างเช่นว่าถ้าเธอหาข้าวเช้าให้กินช้าไปหน่อยเนี่ยถูกนายต้นทำร้ายร่างกายเลยนะ
โอ้โฮ
หาข้าวให้กินช้าถูกตบตีถูกใช้มีดขู่แทงแล้วนายต้นเนี่ยจะมีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ทุกครั้งเวลาเสพกัญชาและดื่มเหล้าแต่ที่ทนมาตลอดเนี่ยเพราะอะไร รักเขา
อืม แล้วเป็นผู้ชายอะหาข้าวกินเองไม่ได้เหรอ?
นี่นอกจากจะหาไม่ได้นะหาช้าให้หน่อยโดนตบนะ
โอ
อืม
คะ
้
ทำไงได้หนูรักเขาค่ะแม่แต่ตอนนี้หนูไม่ทนแล้วค่ะแม่หาไม่ทนแล้วแล้วก็จะไม่กลับไปคบในต้นอีกแล้วนะคะ
ว่าเหมือนเขาเขาอารมณ์ไม่ปกติอยู่แล้วแล้วก็มาใช้พวกแอลกอฮอล์มันกระตุ้นให้ ถ้าเขาใช้กัญชาอย่างเดียวตอนแรกหนูเขาคือเขาก็ไม่ ไม่ค่อยมีอะไรแต่เวลาที่กินเหล้ากินเบียร์ค่ะพี่มัน
ก็เพิ่ม
มันจะเพิ่มเลเวลความรุนแรงขึ้น
ครับ หลังเกิดเหตุเราได้ไปแจ้งความอะไรไหม
ใช่ อ่าเคยไปแจ้งแค่ครั้งเดียวค่ะพี่แล้วก็ตรวจร่างกายแค่ครั้งเดียวแล้วก็หลังๆคือมันมันปะปายมันไม่ได้แบบรุนแรงถึงขนาดที่เราจะต้องไปโรงพยาบาล
อืม ครับแล้วหนักทำไมเราถึงตัดสินใจออกมา
ตอนนี้คือมันมันไม่ไหวแล้วค่ะพี่ทั้งสภาพร่างกายจิตใจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ